ต่อจากนี้ไปโลกของการรับชมรายการโทรทัศน์ของคุณจะเปลี่ยนไป เมื่อก้าวเข้าสู่นวัตกรรมใหม่กับกล่อง GMM Z กล่องทีวีดาวเทียมจาก GMM Grammy ที่ล้ำหน้ากว่าใคร ด้วยสุดยอดรายการทีวีระดับโลก และความบันเทิงจากแกรมมี่มาแบบที่เรียกว่าครบทุกรสชาติ ครบทุกไลฟ์สไตล์สำหรับทุกคนในครอบครัว ส่งตรงถึงจอทีวีบ้านคุณแบบฟรีๆ ไม่มีค่าบริการรายเดือน และนี่คือกล่องกล่องเดียวที่ใช้ได้กับจานรับสัญญาณดาวเทียมทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นจานสีหรือจานตะแกรงดำทำให้คุณรับชมได้ครบทุกช่อง ครบทุกรายการ ไม่พลาดรายการโปรด แม้แต่รายการเดียว โดยใช้ GMM Z เป็นกล่องรับสัญญาณหลัก แทนกล่องเดิมที่มีอยู่ หรือจะใช้เป็นกล่องเสริมในจุดใหม่ ไม่ต้องติดตั้งจานเพิ่ม ก็สามารถเลือกได้ตามใจคุณ ในกล่อง GMM Z คุณจะได้พบกับช่องรายการที่หลากหลายมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า เอ็น บี ที และไทย พี บี เอส รวมทั้งทีวีดาวเทียมใต้ฟ้าเมืองไทยจำนวนมาก ให้คุณเลือกชมอย่างจุใจโดยไม่ต้องจ่ายรายเดือน และนอกจากนี้พิเศษสุดเหนือกล่องทีวีดาวเทียมอื่นๆ GMM Z ยังให้คุณได้รับชม สาม ช่องพิเศษระดับพรีเมียมก่อนใคร เฉพาะที่ GMM Z เท่านั้น ด้วยช่อง GMM Z Hit รวบรวมวาไรตี้ความบันเทิง ทั้งเพลง หนัง ละคร จากแกรมมี่แบบครบทุกรส ช่อง GMM Z Theater ศูนย์รวมภาพยนตร์ ซีรีส์ และรายการวาไรตี้ระดับโลก ส่งตรงให้คุณดูแบบเต็มตาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่อง GMM Z Genius แหล่งรวมความรู้สำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยสารคดีจากทั่วทุกมุมโลก และย้ำอีกครั้งนะคะ กับ สาม ช่องพิเศษนี้ กล่อง GMM Z ให้คุณรับชมฟรีตลอดไป โดยไม่มีค่าบริการรายเดือนแม้แต่บาทเดียวค่ะ นอกเหนือจากความบันเทิงของช่องรายการที่มีมากกว่าแล้ว กล่อง GMM Z ยังมีเทคโนโลยีที่ทำให้การรับชมรายการโทรทัศน์ของคุณง่าย และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้วยระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ ซึ่งจะทำให้ปัญหาของการหาช่องรายการไม่เจอหมดไป ที่ GMM Z ช่องเดิมไม่หาย ช่องใหม่เพิ่มขึ้นอัตโนมัติ ด้วยระบบ โอ ที เอ หรือระบบเรียงช่องอัตโนมัติ ซึ่งจัดเรียงช่องตามประเภทของรายการ พร้อมจดจำง่ายด้วยหมายเลขนำกลุ่มช่องรายการ และ Smart Remote Control ที่ช่วยให้การค้นหาช่องรายการของคุณง่ายยิ่งขึ้น ด้วย Smart Button ให้คุณลัดสู่ความบันเทิงที่ชื่นชอบได้อย่างรวดเร็ว เพียงกดปุ่มกลุ่มรายการโปรด รายชื่อช่องรายการทั้งหมดในกลุ่มนั้นๆ จะปรากฏบนจอ ให้คุณได้เลือกชมได้อย่างรวดเร็วอย่างใจนึก ส่วนคอหนังหรือคอคาราโอเกะสำหรับการชมช่องพิเศษจาก GMM Z เพียงกดปุ่ม Audio คุณก็จะสามารถเลือกชมได้ทั้งภาคไทย และแบบภาษาต้นฉบับ
วาฬเพชฌฆาตมีเวลาแค่ไม่กี่วัน
Advantage of the naive young pups. Soon the sea lions will learn to avoid the shallows at high tide.
และที่พลาดไม่ได้ภายใต้ปุ่มนี้เอง คุณยังสามารถตัดเสียงศิลปินออก เพื่อใช้ในการร้องคาราโอเกะได้อีกด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีความกังวลว่า เนื้อหาของช่องจากรายการที่มีอยู่อย่างมากมายนั้น อาจมีบางส่วนที่ไม่เหมาะสมกับบุตรหลานของคุณ กล่อง GMM Z สามารถควบคุมให้คุณรับชมได้เฉพาะรายการที่คุณเลือกไว้ โดยการตั้งค่า Parental Control ซึ่งจะทำให้คุณสามารถปล่อยให้เด็กๆ ชมทีวีได้ตามลำพังอย่างสบายใจค่ะ และทั้งหมดนี้คือนวัตกรรมในการรับชมรายการโทรทัศน์ จากกล่องทีวีดาวเทียม GMM Z ซึ่งสามารถรับชมรายการระดับโลก และสาระบันเทิงที่ส่งตรงจาก GMM Grammy ถึงบ้านของคุณแบบครบทุกรสชาติค่ะ และหากมีคำถาม หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกล่อง GMM Z สามารถติดต่อได้ที่ GMM Z Call Center หมายเลข ศูนย์ สอง แปด สี่ หนึ่ง แปด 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 ทุกวันตั้งแต่ แปด โมงเช้าถึง สาม ทุ่มค่ะ กล่องทีวีดาวเทียม GMM Z ครบทุกเฉดสีแห่งสาระบันเทิงสำหรับคุณ GMM Z แซ่บมาก ๆ